น้ำดีโดนะรวมๆกันเนี่ยเป็นพวกน้ำยางน้ำน้ำอย่างเป็นเป็นรสน้ำน้ำมะเกี้ยงน้ำส้มน้ำยางนะ อ่ามันก็ง่ายแน่เราไปใส่ถังนะ
ใส่น้ำแข็งเทใส่เนาะมันเย็นเนาะ
ยังบ่ใช่ โดยน้ำแข็งเทใส่คือสิเข้ากับบรรยากาศดีดอกพี่น้องเลย มันฮ้อน
จักแล้วบัดฮ้อนมื้อนั้นฝนตกมาก็บ่จักแล้ว
แต่ทางแม่เพิ่นโทรมาว่า อันขอ เป็นส่วนของแม่เพิ่นในน้ำหวานเนาะโดยก็
อืม
โอ้พี่น้องเลยเนาะขอบคุณขอบคุณทั้งแม่เพิ่นได้อนุโมทนาบุญน้ำเพิ่นได้เนาะ ทางแม่คำตุยพ่อบุญเรียก คือเก้าพี่น้องเลยเพิ่น เคยเฮ็ดบุญเดือนสามเนาะเท่านั้นกันเนาะบุญเดือนสามบ่
โดยแม่นบุญสาม
โดยบุญเดือนสามพี่น้องเลยบุญกองข้าว
ที่เขาแจกน้ำหวานน่ะเนาะ
โดยโดยตอนข้าวแจกน้ำหวานก็เป็นทางของแม่เพิ่นนี่แหละพี่น้องเลยเนาะรอบนี้เพิ่นก็ขอเป็นน้ำหวานหรือว่า ของหวานเนาะอันฝั่งไทยเพิ่นเด้อน้ำหวานนี่เพิ่นสิเข้าใจเป็นอัน
โดย
อันน้ำเป๊ปซี่น้ำส้มน้ำหวาน ส่วนส่วนในส่วนของแม่น้องเชอร์น่ะจะเป็นน้ำน้ำน้ำเปล่าดีโดในส่วนของแม่น้องเชอร์เองพี่น้องเลยเนาะ อัน จำนวนนี่ยังบ่จักเด้อได้แต่ทางบ่จันเพิ่นเดี๋ยวเดี๋ยวถามเรามาก่อน เดี๋ยว ว่าสิเอาหลายเอาหน่อยทำไรตามงบเฮาพี่น้องเลยเนาะ
ตามเฮามีเลยเนาะ
อืมตามเฮามี มีทำไรกาแจกเท่านั้น ก็พอดีแหละควบคู่กับทางแม่เพิ่นเนาะแม่เพิ่นก็ มีน้ำหวานทางแม่น้องเชอก็สิมีน้ำแจกควบคู่กันไปคือรอบก่อนในทางก้อนกันนั่นแหละตอนแรกนะ อ่าทางบ่าวจันเพิ่นว่า สิเฮ็ดหลายได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าได้เว้าไว้ได้ว่าทางถ้าว่าทางอันแม่คิมเนาะ เพิ่นคืนเงินให้แต่ทางบ่าวจันว่าสิเอาส่วนนั้นน่ะไปทำบุญหมดเลยเนาะ แล้ววันนี้นะอ่ะว่าต่อกันเนาะทางแม่คิมเนาะ ตามได้เบิ่งในคลิปบ่าวจันเพิ่นแจ้งเมื่อนั้นทางแม่คิมเพิ่นว่ากลางเดือนหน้าเนาะก็คือสิบ่ทัน ในรอบทำบุญรอบนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าถ้าว่าทาง
เพราะว่าบุญกับวันที่สามสิบนี่เนาะ
อืม
ฮอด
เพิ่นก็เลื่อนไปได้เด้ ถ้าว่ากลางเดือนหน้าทางแม่เพิ่นโอนมาให้ก็บ่จันก็น่าสิเอาไป ทำบุญส่วนส่วนอื่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือสิบ่ได้ทำบุญเข้า ไอ้บุญใหญ่ในสุ ในสิวันที่สามสิบนี้แล้วเนาะคือสิบ่ทันได้แล้วเพราะว่ากลางเดือนหน้าพุ่นเด้ทางแม่เพิ่นว่านะ แต่ว่าเงินส่วนนั้นก็ คือสิได้เอาไปทำบุญแจกจ่ายข้าวของหรือว่าซื้อของในห้างไปแจกจ่ายคือเก่าเพราะว่าทางบ่จันเพิ่นได้เว้าได้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะว่า ถ้าแม่เพิ่นคืนนี่เฮาสิเอาไปทำบุญเนาะเฮาก็ได้เฮ็ดตามตามเฮาเว้าไว้หั่นแหละแต่ก็
โดย
ทุกกันทั้งหมดเนาะ
ว่าชื่อไส
นี่แหละคือเขาหน่อยพร้อมด้วยครอบครัวหน่อยนะ
อืมอ่ะ
กี่คน น่าจำไม่ได้หรอ
ก็จำบ่ได้แล้ว
ขอโทษบ่
โอ้
โดย
ยขอโทษขอโทษ
คือคือรอกว่าเก่าเนาะ
อ๋อ
<laughs> ยกอีกจะข้างหน่อยนะ
<laughs>
นี่ เออ
เออวอโทนกับ
เอาลืมเลยเอาเอาบ่ได้จือนี่
เลยว่าแต่ย่าจำได้อยู่เลยเนี่ย
จำบ่ได้ที่ดี
นั่นแหละนะ
อืมบ่จื้อเนาะแล้วก็
ว่าแล้วขาน้อยก็บ่ได้ลงมา
เออ
วัดเนาะโดนนะ
โดย
แต่ก่อนก็เป็นศิษย์ย่านะอยู่วัด
เออ
อืม
โอน
เอาแล้วเลี้ยงเกลือดิ
ปัจจัย ปัจจัยหนึ่งพันบาทเนาะ
โดย
โดย
หนึ่งพันบาท
อันนี้ครอบครัวของ
ไม่ออกรัด
โดยออกรัฐครอบครัวกับหน้า สิแพ็คเนาะ สมทบทำบุญน้ำ
การตังอิตายาตาตานาโสอุปกัมปติโสญาติธัมโมจาอาญาณิตาจิโตเปตนาวุจาจักตาและปรัญจาภิกขุนามานุปัตตินาโสยิปุญญังปาตุตังอนาปากันติสาธุคุณพระคุณเจ้านักสมรักษาลูกหลานเด้อ
เฮ้ยอยากไปจับกันนะบอกไปจับ เอามือขึ้นเลย มือ
มีใจเจตนาจัตถามาบริจาคน้ำบริจาคเงินเนาะเออตั้งแต่นี้ต่อไปขออ้างอิงเอาคุณปฏิรัตนไตรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสกลนโลกจงปกปักรักษาลูกหลานอายุดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข่บ่ให้มีเด้อสาธุไอ้ตะคุณเนาะ
ดูอ่านกลับลงมานั่งลงกลับลงมา
หลายๆ กราบนะเออกราบ
ลงลงนั่ง
เออ เอออัน
ตั้งไว้มันโต๊ะนะลูกเด้อเดี๋ยวแม่จะเสร็จเด้อ อ้าวตั้งไว้เลี้ยงไว้ พากระแลม
ดูมันนี่
ใส่กี่ฝุ่นอย่ามาเช็ดกี่ฝุ่นกัน เช็ดกี่ฝุ่นกัน
มาแล้ว
มาคนมาคนมา
ไปเก็บมาดุง
สบายดีป่ะลุง
มาแล้ว
อ่าอ่า
อ้าเท่าบุญแน่
มาแล้วโอ้สองมือเลยเก่งแท้
เออ แข็งแรงแท้นี่บ่
อ่ะ เก่งแท้
ปุ่นอ้ายก็สิเฮ็ดน้ำดาบาดนี่
อ่า มาวันนี้เป็นหน้าที่กรรมกรน้อยวันนี้พี่น้องเอ้ย มาแต่โรงเรียนกัน
ใช้แรงงานเด็กได้เจ้า
ตะมาตะมาตะมา อ่ะ
โอ้
ฮึบ
ว้าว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 
บ่ได้บ่ลูกบ่ได้บ่
บ่บ่บ่
บ่ได้บ่
ว้าว
โอเคบ่านี่ อ่าจากอันนี้ครับแล้วบ่นี่
กินกระเลม
พี่พี่มานั่งอยู่นี่ลูก
กินกันแล้ว
แม่เปิดให้ก็ได้ใช่ปะ
ใช่ ประมาณ
พี่ว่าจะเปิดพี่น้องเอ้ยแต่เปิดพัดลมใหม่ได้มากนะ
จะอาจะ
อย่ามานั่งทางนี้ลูก
เออ อ่ะฮอตฮอตเนาะ
แทงตด
เฮ็ดได้บัดนี้คนหน้ามันได้ก็เฮ็ดได้ก็
อะไร
ลอย
อะไร
สบายดีเลยลูกเอาลงก่อนเอาลงก่อนน้ำมือน่ะน้ำมืองาม
สบายดี
อ้าตะ
เออ
ลอย
โอ้ยอะไรคะยอดพี่น้องเว้ย มาแต่รับ สาวสาวเบาๆเพิ่น เธอดินสบายดีป้าลุงนะป้าลุง
สบายดี
สบายดี
โดย
เลย
เอาพี่น้องเลยเนาะ สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเลยพบพ่อกับแม่น้องเซอร์คือเก่า หลังจากไปรับ ส่ง สหายเพิ่นแต่โรงเรียนเนาะ
รถนี่มาเป็นรถไหนอ่ะ
ว่าสิบ่ได้เปิดห้านแล้วพี่น้องเลยว่าสิ
รถบี้
มี นำอัน น้ำเนาะ น้ำลงไปสมทบน้ำทางวัดเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
บอบอ
ก่อนสิไปก็เซ็ตขี้ฝุ่นก่อน <laughs> ขี้ฝุ่นนะ
เนื้องัวนะ
แพ็คๆเลยนี่นับแล้วบ่ลูก นับแล้วบ่ เฮ็ดบุญก่อนพี่น้องเอ้ย สมทบเบิดหมู่บ้านเนาะคือสิหลายอยู่ดอกน้ำน้ำกินนะ ผู้ละแพ็ค เพื่อนละแพ็คใครมีหลายก็แจกอันนั้นบุญหยังเพิ่นหมู่หลาย
แล้วแต่ ตามใจใช้ศรัทธาไผมัน
ใครมีหลายก็หมู่หลายใครมีน้อยก็หมู่น้อยพี่น้องเอ้ย
มีหลายหมู่น้อยมีหลายซ้ำกันแบ่งกันไปช่วยกัน
อืม ของปาเตอร์ลงนะบ่
ลงเลยเด้มื้อก่อนนะกะปะ
ไม่ได้เจ้าแพ็ค
ลามหน่อยแล้ว
หน่อยก็เอาเนาะ
หน่อยก็ได้บุญคือกัน
สมทบ ผู้ละเล็กผู้ละน้อยก็หลายพี่น้องเอ้ย กับแม่น้องเชอก็สิมาแจ้ง พี่แจ้งน้องเลยพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือว่ามีงานบุญบ้านเฮาบุญบั้งไฟบุญใหญ่เนาะ กะทางแม่น้องเชอ อ่า มีน้ำพี่น้องเอ้ยจะแจกเนาะสิว่าลงทานกับก็ว่าไปเห็นบ่เออลงทานได้บ่ เออแจกก็ได้เนาะ มีน้ำในส่วนของแม่น้องเชอเองพี่น้องเอ้ยเนาะคือทางเบาจันเพิ่นได้เกริ่นไว้แต่มื้อนั้นแล้วอะเนาะว่า อัน สิมีน้ำไปแจกพี่แจกน้องบ้านอื่นเมืองไกล มาร่วมงานโดย
ทางอื่นมาเนาะ อากาศร้อนซ้ำ
มีน้ำทางเบาจันเพิ่นคิดว่ามื้อนั้นน่ะเนาะแต่ว่า อ่า มีทางแม่ ทางแม่ฮัก อันท่านเก้าพี่น้องเอ้ยเนาะแม่กับพ่อ เพิ่นมีน้ำหวานอ่ะนะ น้ำหวานร้อยโล
น้ำบานอีกบ่
เนาะน้ำหวานตอนแรกแม่น้องเชื่อ เลย <laughs> อย่างเดียวบ่ดิตอนแรกแม่น้องเชื่อว่าจะเอาน้ำน้ำแบบน้ำน้ำเปล่าแน่แล้วก็ น้ำอีหยังก็ไปเติมไปเติมน้ำอีหยังน้ำน้ำดีโดนะพี่น้องเอ้ยน้ำดีโด
น้ำส้มน้ำดีโด้หั่นเด้
เลย
เจ็ดน้ำ
มาเซ็ตอ่ะ น้ำดีโดอ่ะนะรวมๆกันเนี่ยเป็นพวกน้ำอีหยังน้ำน้ำอีหยังเป็นเป็นรสน้ำน้ำมะเกี้ยงน้ำส้มน้ำหยังนะ อ่ามันก็ง่ายๆแน่เราไปใส่ถังหั่นนะ
ใส่น้ำแข็งเทใส่เนาะมันเย็นเนาะ
ยังไม่ โดยน้ำแข็งเทใส่คือสิเข้ากับบรรยากาศที่ดอกพี่น้องเลย มันฮ้อน
จักแล้วบัดฮ้อนมื้อนั้นฝนตกมาก็บ่จักแล้ว
แต่ทางแม่เพิ่นโทรมาว่า อันขอ เป็นส่วนของแม่เพิ่นในน้ำหวานเนาะโดยก็
อืม
โอ้พี่น้องเลยเนาะขอบคุณขอบคุณทางแม่เพิ่นได้หลายอนุโมทนาบุญน้ำเพิ่นได้หลายเนาะ ทางแม่คำซุยพ่อบุญเรียก คือเก้าพี่น้องเลยเพิ่น เคยเฮ็ดบุญเดือนสามเนาะเท่านั้นกันเนาะบุญเดือนสามบ่
โดยแม่นบุญสาม
โดยบุญเดือนสามพี่น้องเลยบุญกองข้าว
ที่เขาแจกน้ำบานน่ะเนาะ
โดยโดยตอนนั้นเขาแจกน้ำหวานก็เป็นทางของแม่เพิ่นนี่แหละพี่น้องเลยเนาะรอบนี้เพิ่นก็ขอเป็นน้ำหวานหรือว่า ของหวานเนาะอันฝั่งไทยเพิ่นเด้อน้ำหวานนี่เพิ่นสิเข้าใจเป็นอัน
โดย
อันน้ำเป๊ปซี่น้ำส้มน้ำหวาน เป็นของหวานร้อยโลแบบว่ารวมๆกันเนี่ยไข่กบไข่เขียด
เอาลอดช่อง
<laughs> คือเก่าเลยสิงคโปร์เพิ่นเอิ้นหยังจาคู
สิงคโปร์ลอดช่องสาคูเนาะ
ลอดช่องอะไรอะไรแบบประมาณนั้นพี่น้องเขาก็จะเอารวมๆกัน
ดูดูไปแล้ว
ส่วนส่วนในส่วนของแม่น้องเชอร์น่ะจะเป็นน้ำน้ำน้ำเปล่าดีโดในส่วนของแม่น้องเชอร์เองพี่น้องเลยเนาะ อัน จำนวนนี่ยังบ่จักเด้อได้แต่ทางบ่จันเพิ่นเดี๋ยวเดี๋ยวถามเรามาก่อน เดี๋ยว ว่าสิเอาหลายเอาหน่อยทำไรตามงบเฮาพี่น้องเลยเนาะ
ตามเฮามีเลยเนาะ
อืมตามเฮามี มีทำไรกาแจกเท่านั้น
อะไรสิ
กับพอดีแหละควบคู่กับทางแม่เพิ่นเนาะแม่เพิ่นก็ มีน้ำหวานทางแม่น้องเชอก็สิมีน้ำแจกควบคู่กันไป คือรอบก่อนในทางรอบก่อนกับแม่น้องเชอก็ แจกน้ำพร้อมน้ำหวานพร้อมเนาะแต่ทางแม่เพิ่นก็ ทางตะปะเตอร์สิชมทบน้ำบ่รอบนี้เนาะ
<laughs> พักเบิ่งก่อน <laughs> ยังเว้าบ่ได้เลย
ชมมาเตอร์กันอ่ะพี่น้องเลยเนาะหน่อยลายก็บ่ว่าการชวนน้ำก็เดี๋ยวถามทางบ่อจันเพิ่นก่อนแต่เราก็สิ
เว้ากัน
ว่าหยังดอกบ่อจันนั้นเราตามใจเมียเรื่องเฮ็ดบุญก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของแม่น้องเชื่อไปเนาะ
อืม ตกกันลูกตกเลยตกเลย
ก็ จำนวนก็นั่นแหละ ตอนแรกนะ อ่าทางบ่อจันเพิ่นว่า สิเฮ็ดหลายได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าได้เว้าไว้ได้ว่าทางถ้าว่าทางอันแม่คิมเนาะ เพิ่นคืนเงินให้แต่ทางบ่อจันว่าสิเอาส่วนนั้นน่ะไป ทำบุญหมดเลยเนาะ พอมารับเลยให้ลุงจอยมารับให้พี่น้องเลย
อืม
สิบแพ็คเนาะหมูมื้อนี้ แล้วก็
จากบ่าวลาวเราก็ว่าอยากลงอยู่ได้ช่วยได้เด้อ
ขายว่าแล้ว
ถ้าว่าสิลงหมู่นำอยู่
อืมอ่ะ แล้ววันนี้นะอ่ะว่าต่อกันเนาะทางแม่คิมเนาะ ตามได้เบิ่งในคลิปบ่อจันเพิ่นแจ้งเมื่อนั้นทางแม่คิมเพิ่นว่ากลางเดือนหน้าเนาะก็คือสิบ่ทัน ในรอบทำบุญรอบนี้พี่น้องเอ้ย
เลย
อ่าถ้าว่าทาง
เพราะว่าบุญกับวันที่สามสิบเนาะ
อืม
ฮอด
เพิ่นก็เลื่อนไปเลยเด้ ถ้าว่ากลางเดือนหน้าทางแม่เพิ่นโอนมาให้ก็บ่จันก็น่าสิเอาไป ทำบุญส่วนส่วนอื่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือสิบ่ได้ทำบุญเข้า ไอ้บุญใหญ่ในสุ ในสิวันที่สามสิบนี้แล้วเนาะคือสิบ่ทันได้แล้วเพราะว่ากลางเดือนหน้าพุ่นเด้ทางแม่เพิ่นว่านะ แต่ว่าเงินส่วนนั้นก็ คือสิได้เอาไปทำบุญแจกจ่ายข้าวของหรือว่าซื้อของในห้างไปแจกจ่ายคือเก่าเพราะว่าทางบ่จันเพิ่นได้เว้าได้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะว่า ถ้าแม่เพิ่นคืนนี่เฮาสิเอาไปทำบุญเนาะเฮาก็ได้เฮ็ดตามตามเฮาเว้าไว้หั่นแหละแต่ก็พุ่นแหละกลางเดือนหน้าพุ่นแหละถ้าแม่เพิ่นคืนมาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ดีใจหลายที่แม่เพิ่นติดต่อทางบ่จันมาเนาะ
เลย ลม
ส่วน มีหลายคอมเมนต์ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นเว้าว่าอยากได้เงินจนโตสั้นว่าเป็นสายบุญคือ คืออยากได้เงินคืนน่ะนะก็เลยบอกว่า
อืม
ต้องต้องแยกแยะได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
รถได้ลูก
ยืมเฮาก็อยากได้คืนเนาะ
แม่น
ถ้าว่าทำบุญน่ะอันเฮาบ่ได้นับได้ทำบุญน่ะ
เอาทำก็ทำด้วยใจเนาะ
เออเพราะว่าที่ผ่านมาน่ะเฮาทำบุญหลายแต่เฮาก็บ่ได้อยากได้คืนได้แหละเนาะคืออันนี้มันคนละส่วนกับทำบุญพี่น้องเอ้ยสิให้เข้าใจแบบนี้เนาะ
แม่น
บางคนเพิ่นบ่เข้าใจหรือว่าใดๆเพิ่นก็ว่าอ้าวว่าเป็นสายบุญคือบ่ให้เพิ่นเลยหรือว่าทวงเฮ็ดหยังทวงอยากได้เงินจนโตสั้นว่าซั่นเนาะมันบ่แม่นเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
อันที่เพิ่นยืมเฮาก็อยากได้คืนก็เป็นเรื่องปกติเนาะส่วนทำบุญนั้นบ่ได้ไล่มาพี่น้องเฮาก็เฮ็ดบุญไปเรื่อยๆเรื่อยๆคือแบบนี้เฮาก็ทำบุญไปตลอดมีงานหยังเฮาก็
มา
เฮ็ดไปเนาะโดย
จากที่ขนม
อยากซื้อขนมก็ซื้อเดี๋ยวไปเดี๋ยวลุงจ้อยคนน้ำขึ้นไป อ่าส่วน น้ำนั่นเดี๋ยวสิมาแจ้งพี่แจ้งน้องอีกพี่น้องเลยว่า จากจากลังเนาะคนเอิ้นจากลังเนาะแกดดีโดเนาะน่าสิได้อยู่ดอกพี่น้องเลยเพราะว่า
โดย
ลังหนึงนี่ก็ประมาณเจ็ดสิบสองอันคิดเบิ่งน่ะเนาะเจ็ดสิบสองอันคันไล่เป็นจำนวนคนก็ห้าสิบคนจ้ะเพราะว่าผู้หนึงก็คือสิบ่ได้เอาอันหนึงอะนะ เออแล้วก็เลยนั่นแหละพอลุงจอยก็บ่ได้แพ็คนึง
แก๊สหนึ่งจ้ะ
แก๊สหนึ่งแก๊สหนึ่ง งั้นมาสมทบกันนะลุงจอยแจกน้ำเด้
<laughs>
พอดีอันบ้านอื่นเมืองไกลมาบ้านเฮาจะได้บ่ต้องติเด้ โดยเอาบ่จับเจือนึกว่านี่
อืม
เนาะสิกินกันอะไปจ้าพี่น้องเอ้ยขอตัวเตรียมตัวใส่ สิ่นใส่แพร่ก่อนบัดนี้เรียบร้อยแต่งตัวเรียบร้อยลงไปวัดพุ่นแหละ
กินด้วยกันนะ
เลย
ใส่กระโปรงถึกแล้วดีนะ
<laughs>
ใส่กระโปรงถึกแล้วไปลุงใจ เดี๋ยวเอานี่
เก็บลงเลยบ่
ลงมูน้ำเพิ่นก่อนสมทบอันนี้พี่น้องไว้สิบแพ็คอันนี้ซะ
บายดี
เฮ็ดบุญเนาะไปลุงจอยให้ลุงจอยเอาซาเล้งมา
<laughs> มาคนนะแม่ลูกมาคนให้พ่อนะแม่
มาแม่มาคนน้ำลุงจอยนะ พาลุงจอยมากับใส่ตะเล่านี่แหละพี่น้อง อ่ะเจ้าสิเมื่อนลุงบ่
อยากนั่งเมื่อน้ำได้ค่ะ
เจ้าสิเมื่อเอาซาเล้งเมื่อนลุงบ่ ระวังมันบาดมือได้ซาเล้งของ
ทำไมกัน
เมื่อแต่ว่าแม่เมื่อน้ำล้างแม่ไปเอาสิ่นก่อน หิวข้าวได้บัดนี้นะถ้าได้กินข้าวเช้าแหละ
แบบนั้น
ซื้อกระปุ้นมาเลยพอดีอะ
ตามมังม่วงข่อยกะ
โอ้เนาะ ไปแต่พัตเตอร์เดี๋ยวค่อยไปเตรียมสิ่นเตรียมแพ้กัน
โดย
อ๋อพี่น้องเลยเนาะตัดภาพมา ตอนนี้อยู่วัดแล้วน้ำสิบแพ็คจะรบกวนลุงจ้อย เพราะว่าลงมาไปได้ใช้ดกทุจาอยู่ปะ อืม ไปคนขึ้นไว้นี่ก็ได้ปะ
ไปไปเลย
เดี๋ยวให้ถ้าบอเล่าก่อนบอเล่าก็สิมาหมูน้ำพี่น้องเลยเนาะ
บอไปเลย
เอากินน้ำกันดอกดิน้ำกัน มาเพื่ออะไรข้าย่อยเลยผู้เพิ่นสิมาหมูกันเจ้าถ่าทุจาก่อนเด้อไปถ่าทุจาก่อนเด้อหาทุจาหมูสะเด้อ
ไปเลย
ทำอะไรแท้นี่
ตายแล้วเอาดิเนาะ
ทำบุญเนาะ
เอาไว้ทำบุญวะ ใช้ของดาวใช้เจ้าทำบุญยังสอบถามแล้วเด้อ
มาขอเงินเจ้าใช้เบิดตกเบิดเบิด
<laughs> ให้รักทำบุญกันมาขอเงินเงี้ยพอแล้วเนาะดิเนาะ
เอ้า มีฮะ
พอได้เป็นสังกะรีอยู่วัดนี่ดีกว่าน่ะคือลุงทาน่ะ เรากวดอยู่อันแม่ไปกวด
ผมเชื่อกับผมมี
โอ้แล้วแล้วกุฏิเพิ่นว่าเฮ้ยยังยังขาดยัง อืมแล้วพี่น้องเลยเนาะเตรียม
ท่านแล้วเนาะ
บ่ทันดอกมือพื้นเลยเนาะอันนี้ยังหนาไปลาย อยู่แล้วจะจังได้อยู่หรือว่านะตู้เนาะเราอยู่ว่าตู้จ่า เออเห็นลูกจอยไปเออ อืมนี่นะ โดย
สบายดี
ไป
สบายดีไหม
เรียบร้อยเลยเนาะดีเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เพราะว่าไงจะถามให้ไปรับเจ้าโรงเรียนมื้อนี้ ไปรับเจ้าโรงเรียนมื้อนี้
คนขึ้นมาพี่อ้ายมา
อืมไป
ให้ไปรับเจ้าดูโรงเรียนมื้อ
แม่ อ่า
เบิ่งจับนมน้ำมือเลย
<laughs>
จับมือคุณตาเด้อเด้อ ไหนวะ
ไปจ้ะพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยว
มามารับ รับช่วยดิแม่มี
ขนน้ำขึ้นไว้อันนั้นยาพ่อเพิ่นกัน โอ้ยังนะ อยู่อยู่ติ มาสมทบกันผู้เล็กผู้น้อยจักได้เท่าจักร้อยเลยเนาะหลายเติบแล้วเนาะป้าเตอเนาะเพื่อนละสิบเพื่อนละสาวบางคนก็เพื่อนละแพ็คชองแพ็ค
แม่ขึ้นเด้อ
เด้อขึ้นไปดอกไปขึ้นท่าทุจ้าไป
ขึ้นน้ำไม่กู
ไปก็ได้ให้ลุงจอยเมื่อ ขอบใจหลายๆลุงจอย ให้บุญน้ำกันนะแน่เนาะเรากะ อืม อย่าขึ้นลูกอย่าขึ้นลงมาลูก มานั่งอยู่นั่ง
อืม
นั่งนั่งนู่นแหละ
ไปมาแม่นะ
ห่อนหน้าหนาวเนาะ
ห่อนเนาะโอ้ย ไปเอากระตุกแล้วมา
อยู่ได้หรือเปล่า
จ้า ปึ๊บอืม เป็นที่ก็ได้ ดูไปลงมาเนาะ
ไปซื้อไว้
นี่คือหน่อยพร้อมด้วยครอบครัวหน่อย
อืมอ่ะ
คือโทน น่าจำไม่ได้หรอ
ก็จำมาได้แล้ว
ขอโทษบ่
โอ้
โดย
ยขอโทษเลย
คือคือรอกว่าเก่าเนาะ
อ๋อ
ยกอีกจะข้างหน่อยนะ
เออออก
เออขอโทษกับ
เอาลืมเลยเอาเอาบ่ได้จือนี่
เลยว่าจะย่าจำได้อยู่เลยนะ
เออจำบ่ได้ที่ดี
อะไรนะ
อืมบ่จื้อเนาะแล้วก็
ว่าแล้วขน่อยก็บ่ได้ลงมา
เออ
วัดเนาะโดนนะ
โดย
แต่ก่อนก็เป็นชิดย่านะอยู่วัด
เออ
อืม
โอน
เช้าแล้วเลี้ยงเกลือดิ
ปัจจัย ปัจจัยหนึ่งพันบาทเนาะ
โดย
โดย
หนึ่งพันบาท
อันนี้ครอบครัวของ
ไม่ออกรัด
โดยออกรัดครอบครัวกับหน้าสิแพ็คเนาะ เป็นตกทำบุญน้ำเลย
เออ ออกรัด น้ำสิบแพ็คเนาะ
โดย
น้ำสิบแพ็คเงินหนึ่งแสนกีบเนาะ
โดย
หนึ่งแสนกีบ
คืออะไรครับ
รับ เอาน้ำมาหยาดทุกเกียร์หยาดน้ำหยาดน้ำ
เอานี่ก็ได้แล้วเนาะ
เอาได้อยู่ดอกคนนี้ ขวดนึง แต่บุญน้ำกัน
เอาเอาหยาดดีกว่า
เอาเนี่ยพอขวดนึงเจ้าขวดนึง แค่นี้เอาหยาดได้
ให้ตัวให้ เฮ้ย
อย่าใช้ อันดับพร ยะถาปริวหาปุราปริปุเรนติสักการังเอวเมวะโตตินังเปตนังอุปกัมปติ
พอก่อนไอ้จะหน่อยจังใหญ่
ตังปฏิตังตุมังกิปะเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรายโตมเนโสติระโสยถาสปิติโยยจันตุสัพพโรโค วินัสสันตุมาเตปวัตวันตรายโยสุขีติกาโยโกภวะอภิวาทานาทินิสานิจังพุทธปัญจานิโยจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังอายนะอายัญจาโคตากินาตินาสังกามิสุปฏิทิตาติการตังอิตายาตตานาโสอุปกัมปติโสญาติธัมโมจาอายันนิตาจิโตเปตนาวุจาจักตาและปรัญจาภิกุณมานุปตินาโสยิปุญญังปาตุตังอนาปากันติ สาธุคุณพระคุณเจ้านักสมรักษาลูกหลานเด้อ มีใจเจตนาจัตถามา บริจาคน้ำบริจาคเงินเนาะเออตั้งแต่นี้ต่อไปขออ้างอิงเอาคุณปฏิรัตนไตร และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสกลโลกจงปกปักรักษาลูกหลานอายุดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข่บ่ให้มีเด้อสาธุไอ้ตะคุณ
อ่ากลับลูก
หลายๆกราบนะเออกราบ เออ เอออัน ได้ลูกแล้ว
ได้ลูกคนหนึ่งนะ
ก็บ้านเฮานี่บ่
เขาอยู่ทางไทย
เออ น่ะก็ดีแล้ว
ทำนี่เดียว
เลยบ่ค่อยมา
ทำนี่เดียว
อยู่ทั้งบ้าน
เออกระยาไม่ได้อยู่ใจกระยาคะแนนอยู่ดีนะเนาะ
อืม
ขอบคุณขอบใจลูกหลาน
โอ้ย
ดีแม่ ได้โอเค
นี่เอาลงบ่อย
ลงไปที่ต้นไม้
เทใส่ต้นไม้
อยากใจไปสองไปคุ้มเลย ตั้งเขา เอาเขาก็ปีเออ เขาก็ปี
เพิ่นมาหมู่น้ำนะทางหลัง นี่ทางหลัง
หาไม่อยู่ที่
อืมค่ำมันแดดด้วยฮ้อนเนาะ แดดเตอ
อ่ะต่อเอา
ชลิน
เอ้ยบาด เอ้ากินนะอยากกินนะไปมากินน้ำนุ่งใจไปกินน้ำนุ่งใจไป มาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันให้ให้ไอ้ขี้แดกขึ้นช่วยให้นะ
อ่าขี่น้ำลายพ่อ
รถตา
เดี๋ยวช่วยหน่อยขี้แดกกินนะ
รถตาเลย
มามาสิถ่ายรูปไปดูหนึ่งสองสามเด้อ
ดูนะป้าเตอร์ดูนะป้าเตอร์
มาเพ่หนึ่งสองสามได้เอาแนวบักดำนะ
ยัง
หนึ่งสองสาม
เอาก่อนได้ป้าเตอร์
โอเคเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบัดดงมาบัดว่ารถลูกจอยตายขลอก โอ้ยดีเท่าน้ำอันน้ำทรงบุญมาฮอดวัด เดี๋ยวตายไปตา อันนี้มาไปไปมีมาเมื่อเดือนป้าปะเดือนน้องน้องอินเตอร์ปะเดี๋ยวป้ามาเห็นกระปุ่นให้กินปะ อึ๊บอึ๊บ ไปไหม ไปขึ้นรถน้ำน้องใจขึ้นรถน้องใจไป ไปมีไปลูกไปขึ้นเมือนป้าไป เออไว้จำมันนั่งลง ตายกะโหล
เรียบร้อย
ไว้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 มานี่ แม่นตายแล้ว ดินโดนลุงจอยตาย โดนกี่ห้างแล้วตายแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ย เนี่ยเพนเอาเฮ็ดบุญน่ะมันยาก เฮ็ดบาปน่ะมันง่าย ตายแล้วถอยหลังลงเลย นี่เพิ่นมาหมายจองโต๊ะจองตั้งไว้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ หาสิไปแจกน้ำอยู่ใช้เสียตรงหน้าบอลมันจุดบังไฟเลยบ่เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ <laughs> ไปจ้าเนาะ ขอบใจป้าเตอร์อะไร เป็นมือกล้องให้แล้วคอยว่านะทางเฮาสิไปท่องทานนี่ใช่สว่าไปอันอยู่บนอยู่ไฟบ่วะ เนาะ แต่ก็คือสิวัดไว้ดอกพี่น้องเอ้ยน้ำแม่น้องเชิญนะ เด้อเชิญชวนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ กันไผ มีใจจะทาอยากร่วมน้ำแม่น้องเชิญก็เชิญเด้อเนาะ
แม่ลูกแม่
เออ
ไปแล้ว
แสดงว่ามันนักน้องเชิญจักดูนี่มันได้ไปได้เชิญเนี่ย ไปถ้าพบพ่อกับ การแจกน้ำของน้องเชอมื้อวันที่สามสิบเด้อพี่น้องป้าลุงเลยเนาะกับแจกน้ำหวานของแม่ตู้คำตุยพ่อบุญเลี้ยงเนาะ รอบก่อนทางก็แจกกันมั่วมันนี่ดีพี่น้องเอ้ยรอบนี้ถ้าเบิ่งกันเป็นได้เนาะการเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลครั้งนี้อาจสิบ่ถึกมกถึกใจพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นรับชมเนาะอาจสิผิดคิ้วดึงแข้งดึงขากันแน่กับเป็นหยังพี่น้องเอ้ย ตามภาษาบ้านเฮาบ้านนอกเฮาเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ลาแล้วพี่น้องอิ่มบุญน้ำกันเด้อเนาะ สบายดีบัดสุขุสุขคน